สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ แปดร้อยสามสิบหก สถานการณ์ใหญ่ขวางไม่ได้ หากว่าจางลั่วเฉินไปยืนอยู่จุดเดียวกับบรรพบุรุษสื่อฉานต่อหน้าเขาก็มีสองทางให้เลือก หนึ่ง คนตายเพียงลำพังในดินแดนวิญญาณหรือเปิดทางเชื่อมสองดินแดนหาคนมาช่วยและควรจะเลือกอย่างไรกันนะ จางลั่วเฉินส่ายหัวเบาๆและถอนหายใจ เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกว่าข้าทำเรื่องที่น่าเสียใจไปเรื่องหนึ่ง เสียใจที่ช่วยอาตมาเหรอ นักบวชชรายิ้มแล้วกล่าวว่า จริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องเสียใจหรอกลองคิดดูหากว่าเจ้ารู้ว่าอาตมาคือบรรพบุรุษสื่อฉานและไม่ได้ช่วยอาตมาเอาไว้ถ้าอย่างนั้นเมื่ออาตมาตายไปแล้วคนต่อไปที่จะตายก็ต้องเป็นเจ้า รองลงมา หากว่าเจ้าไม่ได้ช่วยเหลืออาตมาเจ้าก็จะไม่มีทางฝึกฝนร่างห้าธาตุได้สำเร็จ ดังนั้นกล่าวได้ว่าขอแค่ทุ่มเทก็ต้องได้รับตอบแทน หากว่าอาตมาเป็นเจ้ามีแต่จะคิดว่าได้ทำเรื่องที่คุ้มค่าเรื่องหนึ่งไป ไม่มีทางรู้สึกผิดแม้สักนิดแน่ นักบวชชรากล่าว จางลั่วเฉินเจ้ารู้ไหมว่าทำไมตอนนั้นอาตมาจึงได้ออกไปจากสายพุทธสวรรค์และมาสร้างสำนักยามรณะขึ้นมาเองล่ะ จางลั่วเฉินจ้องไปที่เขาแล้วกล่าวว่า ภายนอกมีข่าวลือว่าเจ้าฝึกฝนฝ่ามือมังกรข้าวสารและควบคุมพลังในร่างไม่ได้และลมปราณแตกซ่านเป็นสายมาร ทั้งหมดคือข่าวลือทั้งนั้นข่าวลือฟังได้แต่ว่าเชื่อไม่ได้ นักบวชชรายิ้มแล้วกล่าว จริงๆแล้วอาตมาเห็นว่าบรรดานักบวชชั้นสูงของสายพุทธะเหล่านั้นช่างเสแสร้งเกินไป และไม่อยากจะอยู่เป็นพวกเดียวกับพวกเขา จึงได้เลือกจากไปและสร้างสำนักขึ้นเอง จางลั่วเฉินหัวเราะเหยียดหยามแล้วกล่าว <laughs> อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้เหมือนเจ้าที่ทำอะไรก็ได้เพื่อชีวิตของตนเอง พระพุทธกล่าวไว้ว่าหากข้าไม่ลงนรกแล้วใครจะลงไปเจ้าทำได้ไหมล่ะ แต่ว่าพุทธไม่ได้ลงนรกมีแต่คนที่ลงนรก นักบวชชรากล่าว จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและไม่ได้ไปค้านเขาอีก จากประสบการณ์ของเขาไม่ว่าจะค้านอย่างไรก็ไม่มีทางค้านชนะสัตว์ประหลาดเฒ่าที่มีอายุมาหลายร้อยปีได้แล้ว นักบวชชรายิ้มแล้วกล่าว ในเมื่อบรรดาเซียนที่มีชื่อเสียงไปทั้งแผ่นดินเหล่านั้นยอมมาโขกหัวคารวะอาตมาอาตมาเองก็ขี้เกียจจะไปสนใจพวกเขา จางลั่วเฉินจะรู้ไหมว่าทำไมอาตมาถึงได้พูดกับเจ้ามากขนาดนี้ เพราะอะไรเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว นักบวชชรากล่าว พูดตามตรงพรสวรรค์ของเจ้าสูงส่งมากและยังมีปณิธานที่แกร่งกล้าอนาคตจะต้องประสบความสำเร็จเหนือคนทั่วไปแน่หากว่าเจ้ายอมคารวะอาตมาเป็นอาจารย์เจ้าจะได้อยู่ในสำนักยานมรณะและได้เสพสุขกับอำนาจที่เหนือกว่าคนนับหมื่นอยู่ใต้เพียงคนเดียว อนาคตตำแหน่งประมุขสำนักยานมรณะก็จะเป็นของเจ้าเจ้าว่าอย่างไรล่ะ ใบหน้าของจางลั่วเฉินปรากฏรอยยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า ตอนแรกเจ้าคิดว่าคนของสายพุทธสวรรค์เสแสร้งเกินไปจึงทรยศสายพุทธแต่ว่าในสายตาข้าแล้วเจ้ากลับเห็นแก่ตัวเกินไปใจคับแคบเกินไป เพราะฉะนั้นข้าไม่มีทางคารวะเจ้าเป็นอาจารย์แน่ มีประโยคนึงกล่าวว่าทางเดินต่างกันไม่ไปด้วยกัน ความหมายของประโยคนี้เจ้าน่าจะเข้าใจชัดเจนกว่าข้าสินะ นักบวชชราก็ไม่ได้โมโห กลับยิ่งชื่นชมจางลั่วเฉินมากขึ้นเขายิ้มแล้วกล่าว จางลั่วเฉินเจ้าคือคนเพียงคนเดียวนับจากหลังสมัยอารยธรรมยุคกลางมาที่มีโอกาสฝึกฝนไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สิบของขั้นมังกรมัจฉาได้ คนที่มีชะตาเป็นเทพได้หากว่าอาตมาช่วยเจ้าอีกแรงเจ้าก็จะมีโอกาสมากที่จะสำเร็จ แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าจะต้องคุกเข่าสามครั้งโขกศีรษะเก้าครั้งและกลายเป็นศิษย์ของอาตมาเสียก่อน จางลั่วเฉินยิ้ม เจ้าก็แค่เพียงอยากจะรีบทำเรื่องที่สองที่ตนรับปากไว้ก็เท่านั้นเพื่อให้จิตใจของเจ้ากว้างขวางมากขึ้นทำไมต้องเอาข้ออ้างอย่างรับข้าเป็นศิษย์มาใช้ด้วยล่ะ นักบวชชราหัวเราะเสียงแหบ จางลั่วเฉินหมุนตัวแล้วเดินไปทางมู่หลิงซีไกลๆพลางกล่าวโดยไม่หันหัวกลับมามองว่าบรรพบุรุษสื่อฉานเรื่องที่สองที่เจ้าติดค้างข้าเอาไว้ไม่ได้ตอบแทนง่ายอย่างนั้นแน่ข้าจะต้องอาศัยกำลังของตนเองฝึกฝนไปให้ถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่สิบของขั้นมังกรมัจฉาให้ได้โดยไม่ต้องใช้เจ้าช่วยเหลือ จางลั่วเฉินไม่กลัวว่าบรรพบุรุษสื่อฉานจะพลิกหน้าผู้ที่ชั่วร้ายกับกรอกเจ้าเล่ห์จะต้องมีสติปัญญามากและกล้าหาญไม่มีทางที่จะทำลายคำสัตย์และจิตใจของตนเพียงเพื่อผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นมังกรมัจฉาคนหนึ่งแน่ไม่มีผลดีมีแต่ผลเสียกับการฝึกฝนของเขา ดวงตาของปรมาจารย์ซินซู่มีประกายไฟสีทองพุ่งออกมาสองสายและเดินไปทางจางลั่วเฉิน อาจารย์ถ้าไม่สะดวกลงมือก็ให้ศิษย์ลงมือแทนเพื่อขจัดภัยภายหลังนี้ ซินซู่ นักบวชชราเรียกปรมาจารย์ซินซู่ไว้แล้วยิ้มพลางกล่าวว่าทำไมเจ้าจะต้องแสดงออกมาอย่างนี้ ตอนนี้เขาไม่ยินดีคารวะอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าอนาคตเขาจะไม่ยินดี ขอแค่กลับไปในโลกคุนหลุนเขาก็จะเข้าใจเองว่าความเป็นจริงนั้นโหดเหี้ยมขนาดไหน ราชสำนักไม่มีทางปล่อยเขาไปเมืองเฮยก็ไม่มีทางปล่อยเขาไป เผ่าโลหิตอมตะเองก็ไม่ยอมปล่อยเขาไป ไม่ว่าจะฝ่ายคุณธรรมหรือฝ่ายชั่วต่างก็ไม่มีที่เขายืนได้แล้ว รอยเขาไร้สิ้นหนทางเขาจะต้องมาขอร้องข้าแน่ โลหิตเทพนำมาแล้วหรือยัง ปรมาจารย์ซินสู้เอาโลหิตเทพนับสิบออกมาแล้วส่งไปให้บรรพบุรุษสื่อฉานบรรพบุรุษม้วนแขนเสื้อไอ้พุทธะที่แข็งแกร่งก็พุ่งออกมาสายหนึ่งผนึกบนผิวของโลหิตเทพหลายสิบหยดนั้นก็แตกออก โลหิตเทพแผ่ไอแข็งแกร่งมหาศาลออกมาราวกับดวงดาราสีทองนับสิบดวงลอยอยู่บนฟ้า จากนั้นบรรพบุรุษก็ใช้วิชายามรณะเอาโลหิตเทพส่งเข้าไปในผิวของภูเขาไฟไม่ขาดสาย และไปประสานกับอัคระพุทธะที่ก่อนหน้านี้เขาสลักไว้ ที่ไกลๆจางเฉินที่มาข้างกายมู่หลิงซีและอุ้มร่างอ่อนของนางขึ้นมาเพราะเสียปราณเซียนไปจำนวนมากมู่หลิงซีจึงอ่อนแอมากนางพิงแนบมาที่อกของจางเฉินดวงตาเป็นประกายคู่นั้นจ้องไปยังปรมาจารย์ชินสู้และบรรพบุรุษสื่อฉานไกลๆจางลั่วเฉิน นักบวชชรานั่นคือบรรพบุรุษสื่อฉานจริงๆเหรอ มู่หลิงซีถาม อืม มู่หลิงซีถามอีกว่า เขากำลังทำอะไรอ่ะ แววตาของจางเฉินมองไปที่ร่างของบรรพบุรุษสื่อฉาน กระทั่งตอนนี้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเหล่าครึ่งเซียนเหล่านั้นของสำนักยามรณะทำไมถึงได้เอาโลหิตเทพติดตัวมาด้วยคิดว่าพวกเขาทั้งหมดคงเอาโลหิตเทพเข้ามาในหุบเขาเทพวิญญาณเพื่อนำมาให้กับบรรพบุรุษสื่อฉาน เพียงแต่ว่าบรรพบุรุษสื่อฉานเอาโลหิตเทพมาทำอะไร ออกไปจากที่นี่ก่อน ที่หลังของจางเฉินมีปีกมังกรกางออกมาและอุ้มมู่หลิงซีไว้แล้วใช้วิชากายพุ่งออกไปจากภูเขาไฟสีดำอาศัยประสบการณ์ก่อนหน้านี้ไม่นานจางเฉินก็ผ่านทะเลลาวาไปถึงริมผา ขาทั้งสองของจางเฉินเพิ่งจะถึงพื้นด้านหลังเพลิงไฟสีดำก็เริ่มสั่นไหว ตัวภูเขาก็พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆตุ้ม ขณะเดียวกัน ลาวาในทะเลลาวาก็เริ่มม้วนตัวขึ้นเป็นคลื่นสูงหลายสิบเมตร ในทะเลพลังเทพที่น่าตื่นตะลึงแผ่ออกมาไปทั่วทุกสารทิศ มันแผ่ออกไปรัศมีหลายหมื่นลี้โดยมีหุบเขาเทพวิญญาณเป็นศูนย์กลาง ทั้งหมดกำลังสั่นไหวและพุ่งขึ้นมาจากพื้น ดินแดนวิญญาณมีเสียงดวงวิญญาณกำลังร้องเสียงดังแสบแก้วหู จางลั่วเฉินยืนอยู่ริมเขาร่างของเขาแผ่แสงห้าสีออกมาแล้วมองไปยังภูเขาไฟสีดำอย่างประหลาดใจ เมื่อตัวเขาสูงขึ้นเรื่อยๆในที่สุดภูเขาสีดำก็แสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงออกมา มันกลับเป็นร่างที่เหมือนมนุษย์ร่างหนึ่ง บนร่างนี้ใส่เกราะสีดำเอาไว้ราวกับยักษ์ที่ยิ่งใหญ่เทียมฟ้ากำลังยืนอยู่บนทะเล เทียบกับร่างนั้นแล้วจางเฉินที่ยืนอยู่ริมเขาราวกับเป็นแค่ฝุ่นธุลีเม็ดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ส่วนที่โผล่พ้นทะเลขึ้นมาเป็นเพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้น ปล่องภูเขาไฟบนหัวยังคงมีลาวาพวยพุ่งออกมาและกระจายไปรอบๆสามารถจินตนาการได้เลยว่าตอนนั้นจักรพรรดิหญิงชินกูจะต้องแทงทะลุหัวแน่ๆ ถึงได้ทำให้มันตายที่นี่ได้ หรือหรือหรือว่านี่ก็คือร่างเทพในตำนาน มู่หลิงซีสูดลมหายใจเข้าลึกๆน่าจะไม่ผิดนะ เจ้าเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวบรรพบุรุษสื่อฉานมาที่ดินแดนวิญญาณเพื่อมาหาร่างเทพสร้างนรกเดียนตาย บรรพบุรุษสื่อฉานยืนอยู่ที่จมูกของร่างนั้นแล้วมองต่ำลงมาแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉินหากว่าตอนนี้เจ้าเสียใจแล้วก็มากราบข้าเป็นอาจารย์ อาตมาจะพาเจ้าไปจากที่นี่และกลับไปยังโลกขุนหลุน ปรมาจารย์ซินสู้ยืนอยู่ที่ไหล่ซ้ายของร่างเทพมือทั้งสองประสานกันร่างทั้งร่างแผ่ไอแสงพุทธะออกมาราวกับเทพเซียน จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่พื้นทำเพียงยิ้มบางๆไม่ได้ตอบอะไรกลับไปบรรพบุรุษสื่อฉันส่ายหน้าอย่างผิดหวังเขาไม่กล่าวอะไรอีกแล้วใช้วิชายามรณะควบคุมร่างเทพ ร่างเทพก้าวเท้าออกไปแค่ก้าวเดียวก็ไปไกลมากแล้วและออกไปจากหุบเขาเทพวิญญาณ ความคุกคามที่แข็งแกร่งนั้นบนพื้นดินก็ค่อยๆสลายไป ความกดดันบนร่างของจางลั่วเฉินกับมู่หลิงซีหายไปในพริบตา มู่หลิงซีกล่าว ทำไมบรรพบุรุษสื่อฉานถึงมั่นใจว่าเขาจะสามารถกลับไปที่โลกคุนหลุนได้ล่ะหรือว่าฝึกฝนไปสูงถึงขั้นเขาแล้วจะสามารถผ่านกำแพงมิติบนแม่น้ำศพไปได้ ฝึกฝนไปถึงขั้นขนาดเขาสามารถทำลายกำแพงมิติได้หรือไม่นั้นก็ยังพูดไม่ได้แต่ว่าพลังของร่างเทพกลับสามารถทำลายกำแพงมิติได้แน่นอน จางเฉินกล่าว มู่หลิงซีเม้มปากเบาๆแล้วกล่าวว่า ก็ถูกบรรพบุรุษสื่อฉานควบคุมร่างเทพก็เท่ากับมีพลังเหนือเซียนอย่างหนึ่งไว้ ในแผ่นดินนี้ยังจะมีใครสามารถสู้กับเขาได้อีกล่ะ อย่าได้ดูถูกเผ่าโบราณและตระกูลตั้งแต่สมัยอารยธรรมยุคกลางต่างๆพวกเขาสามารถสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้รักษาสภาพไม่ตกต่ำลงไปก็จะต้องมีวิธีที่ไม่ธรรมดาแน่และพอที่จะสามารถรักษาตนผ่านหายนะใหญ่ต่างๆได้ เจ้าเฉินกล่าวต่ออีกว่า อีกอย่างบรรพบุรุษสื่อฉานเองก็เพิ่งจะควบคุมร่างเทพอยากจะหลอมรวมร่างเทพให้เป็นนักรบเดนตายต้องใช้ทรัพยากรและเวลาจำนวนมหาศาล อย่างน้อยในหลายปีนี้เราก็ไม่มีทางทำสำเร็จได้ มู่หลิงซีกล่าวต่อว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ควรจะออกไปจากเขาที่วิญญาณแล้วเหรอ ในเมื่อร่างเทพมาอยู่ที่เขาที่วิญญาณแล้วที่นี่ก็จะค่อยๆสงบมั่นคงขึ้นพลังเทพที่กดร่างพวกเราเหล่านั้นอีกไม่นานก็คงหายไปแล้วถึงตอนนั้นจากการฝึกฝนของพวกเราจะต้องสามารถปีนขึ้นไปและออกไปได้ง่ายๆแน่ จางเฉินกล่าว และมู่หลิงซีก็เอาหินเซียนออกมาถือไว้ในมือก้อนหนึ่งนางดูดเอาปราณเซียนเข้าไปและฟื้นฟูการฝึกฝน ลาวาในทะเลกลับเริ่มเย็นลงโดยเฉพาะตรงขอบกลายเป็นสีทองเข้มแล้วไม่นานคงจะจับกันเป็นชิ้นและกลายเป็นหินลาวา ร่างเทพอยู่นี่มากว่าแสนปีจะต้องทำให้สิ่งรอบด้านมีพลังเทพด้วยแน่ แค่เพียงทะเลลาวาแห่งนี้ก็มีพลังเทพจำนวนมากแล้วรอให้มันเย็นลงและกลายเป็นหินถึงจะแค่ชิ้นเดียวหากนำกลับไปโลกคุนหลุนจะต้องมีราคามหาศาลแน่ เห็นอย่างนี้สามารถเอามาทำค่ายกลได้ และพอที่จะทำให้อานุภาพของค่ายกลเพิ่มขึ้นอีกมาก ขณะเดียวกันก็ยังสามารถนำมาสร้างแท่นบูชายัญได้ทำให้แท่นบูชายัญดูศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเดิมบรรพบุรุษสื่อฉานไม่เห็นค่าของเหล่านี้ แต่ว่าจางลั่วเฉินกลับเห็น หินที่แฝงไปด้วยพลังเทพมากขนาดนี้ อนาคตจะต้องมีประโยชน์แน่ แน่นอนว่าหากว่าสามารถเอาเศษซากชุดเกราะจากทะเลลาวาขึ้นมาได้ หรือกระดูกเทพสักชิ้นสองชิ้น นั่นถึงจะมีราคาเหลือประมาณจริงๆ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ